สวัสดีครับบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ ขอกราบสวัสดีพี่น้อง บรรยากาศครึมๆช่วงเช้าๆครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้ครับบ่าวบอยมาเลาะป่าคือเก่าครับ แต่ว่าก็บ่ได้ไป อันแถวอัน หน่อไม้ไผ่ป่าแล้วก็ว่าแถวบ้านครับก็มาไกลเติบอยู่ครับผมมื้อนี้ครับ ก็ออกมาอีกพื้นที่หนึ่งครับผมพี่น้อง เพิ่งมาฮอดดงครับก็มาเห็นอยู่ข้างทางก็มา เลยลองจอดหาเบิ่งครับผมพี่น้องครับแต่ว่าเป้าหมายอีหลีก็ยังบ่ทันได้ฮอดหรอกครับผมพี่น้องเห็นหม่องนี้ก็เลยลองว่าเขามาหาเบิ่งก่อนหน้าครับมันมีนะครับผม มื้อนี้สิโชคสิมานบ่สิได้นอโจทย์นองามๆบ่เดี๋ยวจังได้ไปติดตามนำกันเด้อครับผมสวัสดีครับ มีหนอหนึ่งครับมีหนอหนึ่ง มีไหมมีไหมโอ้มีครับมี มีอยู่มีอยู่ เอ๊ะมีคนนี้บอกใจหนึ่งเพียง หกหกคนมาเปิดครับ คนไม่เปิดกันเหรอทำไมรกจังเลย โอ้พี่น้องคนมาเปิดอีกครับพี่น้องเอ้ย ยังอยู่ครับน้องมัน นะ นี่สูงนอนสูงนะครับนอน ได้นอนนี่ครับ นอนนี่ก็ได้ครับ นี่ครับเปิดตัวทีครับผม สองหนอ สองหนองามๆครับ สอง สองหนอครับผมพี่น้อง สาม สามหน่องามๆครับ โอ้ เตือนอย่าทวงลูกหลานเด้อ มามา เอาหน่อไม้ครับ มาขอหน่อไม้ครับ เอาปัญหาไปแล้วตัวนี้ ก็เห็นอยู่นอนนึงข้างในแวบๆพี่น้อง เอ้า ก็บ่เห็นนะมัน ตอนแรกก็เห็นอยู่ มันละสีคือลำไม้หลายมันก็เลยบ่เห็น โอ้ยงามงาม อวบๆเลยครับพี่น้อง งามงามอวบอวบ โอ้ยน้องพี่น้อง โอ้ยบักไง บักไงบักไงในตัวนี้ บักไง มีหนอเดียวบ่ เอ็นหนอหนึ่งพี่น้อง คือมืดแต่พี่น้อง ข้างนอกใหม่ครับ พี่ วันนี้แห้งไง ปาด ปืด บักไงบักไงเลยตัวนี้ งามงาม มีอีกไหมมีอีกไหมฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่มี ไม่มีครับไม่มีมีแค่นี้ครับผม โอ้ก่อน ตรงนี้มีเยอะอยู่ครับ หนึ่งหนอ สอง สาม สี่ ปัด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  ห้า หก เจ็ด หมดแล้วหมดแล้วบ่ ขอนี่โศกหมานครับ เจ็ดนอแปดนอ แปดนอครับผม ครับผมพี่น้อง สวยงามเลยครับผม นี่ก็มีครับ มันก็จะหมุน โอ้ย มืดมืดมืดนะครับผมพี่น้องอากาศช่วงใดที่มัน อยู่แบบทึมๆก็มืด เนี่ยครับหนึ่งเนาะครับ สอง สาม สี่ ห้า นี่พี่น้องงามเลยพี่น้องเลย ครับผมหาหนอครับ สวยๆครับ ตายตาย ตาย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  แต่ขออ่อนมันพอดีครับนอโจด เปิดเนาะนี่ อวบอวบครับ สามเนาะ สองอันครับ สาม โอ้หน่อใหญ่ อ๋อเสียงหักไหมพี่น้อง คือดังม่วนแท้ โอ้ย หน่อไม้หน่อไม้ หน่อไม้หน่อไม้ สามหน่อครับ หนึ่ง สอง สาม สวยงามสวยงาม ปืด ปืดปาดหน่อย อย่ามองข้ามนะครับ โอ้นะ งามๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง เนี่ย หน่อใหม่ก่อน โอ้ หน่อมันขึ้นเหี่ยว งามๆพี่น้อง หน่ออวบๆครับผม จะหน่ออวบๆ อืม ก้อนนี้พี่น้องก้อนนี้ งามๆเลยพี่น้อง สากหลากเลย พี่ครับ เอาไม้งามๆ งอ โอ้ยอวบไง เบิ่งนี่พี่น้อง นะ สาม สี่โอ้สี่หน่อนี่ สมบูรณ์ สมบูรณ์ หน่อใหญ่ๆเลย นี่ครับผมพี่น้องอวบๆเลย ออกงามครับหน่อแบบนี้ ใส่ถุงเฮ็ดอวยสวยอยู่ งามงาม โอ้ มาหม่องนี้เขาเจ้าเอาไปใหม่ๆเลยครับ ขอกัน คอนไว้ ตำปลาตำยุงไปเลยพี่น้องเอ้ย ทางไหนคือหกไม่ใช่ทางหก หนึ่งหน่อครับ โอ้ย สมยางมาเลิกอยู่ตัวอย่างพี่น้อง ลงไหมครับ มา งามงาม อวบอวบเลยครับผม นอนนี่นะเสียวได้ เอ้ย นอนยังไงครับผม มาบ่อยยางมาก่อห่างๆครับ ได้หักสี่หานออยู่ครับผม นั่นมีสามกอครับ สามกอว่าไม่กอเอ้ยกอไก่ได้เนาะ <laughs> โอ้ยมีคนเอาไปแล้ว สองหน่องามเลย หาลงมาซื้อคือสังทรงเป็นตื่นเต้นพี่น้องมันเมื่อยบ่ครับ คือเอิ้นเมื่อยหรือเป็นทรง เอิ้นเมื่อยหรือว่า ตื่นเต้นครับผมพี่น้อง ก็จะเป็นสี ใจสวอยสวอยมานั่ง มีไหมมีไหม มี โอ้ยหักหน่อไม้ โจดเสียงดังหลาย หักอยู่ใส่คนแม่นสิรีปานใดก็ได้ยินหมดพี่น้อง ขึ้นมีคนมา ปลา หกหลายพี่น้อง กอจวดนี่เป็นบางกอครับ นี่เป็นบางกระมังของละสาม จุ่มละสามกอ สี่กอครับ จุ่มหนึ่ง จุ่มนี่ก็บ่มีหยัง โอ้ยเข้ามาก็บ่ให้แน่นอโอ้นี่ดี โอ้ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อขน่อย อืมมันบังมันบ่เห็น หาได้สี่อันอยู่ครับ ผมก็ให้อยู่ พี่ข้างนึงครับ จากสี่ก็สิเป็นห้าเสร็จแล้วพี่น้อง ครับผม ได้ได้ได้ ย่างเป็นหมู่บ่บอยนี่เด้อพี่น้องเลย อืม สุดๆเลยแบบนี้สุดๆเลย ตำหน้าตำหลัง ตาเป็นหกครับ โอ้ กองเก็บเพอเวอร์อยู่บัดนี้ จะไปทางไหนก่อนดี มีสองอันครับ สองอัน ผมพี่น้องครับสรุปผลงานของเสาร์มื้อนี้ครับบ่าวบอยได้เต็มยามเลย นะครับผม มีแต่งามงามอ่อนๆ คอนให้พี่น้องกับคอนแบบอ่อนๆครับผม ครับผมคลิปนี้นะครับบ่าวบอยก็กราบขอบพระคุณแม่ๆพี่ๆนาๆเด้อครับผมที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจ ให้บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับมื้อนี้บ่าวบอยกะ มาไกลแน่ครับ มื้อนี้ เอื่อยเราบ่ว่างครับผม เราไปเทศธุระเอาซะก็เลยได้มาผู้เดียวครับมื้อนี้ครับ พี่โฮดินกะ ไปอีกหม้องหนึ่งกับบ่าวโจครับผม คลิปนี้บ่าวบอยก็ขออ้อยส่ำนี้ซะก่อนครับไว้พบกันคลิปหน้าให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสุขุสุขคนฮักแพงบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานฮักแพงพี่เฮาดินถิ่นอีสานไว้โดดๆในเด้อครับผม ขอมีความสุขหลายๆสวัสดีครับ